ใช่ ใช่
มันมันเข่าบอนเติมเติมเงินนี่บ่หรือว่า
ฮะ
แม่นแม่นเข้าไปใน wallet แล้วก็เติมเงินเออ
เขามองเติมเงิน เงินอินเทอร์เน็ตนี่บ่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เจือจะเห็นเจืออยู่บ่ เห็นเจืออยู่เทิงบ่
เจ้าเข้าในแอปธนาคารเหรอ
เป็นเห็นเสืออยู่ไปอันนั้นโฆษณาอยู่เทิงพี่น้อง ถ่วงกันอยู่บ่ซะ
เข้าในแอป wallet เห็นไหม
บ่มีแล้วบ่ได้โดดมา
ใส่เห็นยังอีก
อ่ะจัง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 โหลด wallet ก่อนเด้เจ้าสิใส่บ่
ฮะ
บอกเขาให้เติมเขาย่านน่ะบ่เติมส่ง
ฮะ กระตุก
ผู้ใดเติมให้ผู้ใด
เติมให้ลูกค้า
อ๋อเติมได้เติมในธนาคารก็เอาเบอร์เข้ามา
เออมันเขามีเบอร์อ่ะ
อ่าก็เอาเบอร์เข้ามาก็เติมให้เขา เออเข้าไปในแอปธนาคารไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีดาสิไปใส่ดิ
แล้วที่นี่ก็เมื่อยก็ย่างเขามาเซาในวัดนี่เด้อมันมีหม่องเซาอยู่ หายางหม่องเซาในโฮมมันมีห้องน้ำอยู่ในวัดนี่นี่นี่
เลย ไอ้ไอ้ไอ้สิไปใส่สิไปใส่บอกเลย ฮะ อีดาเด้อไปปีนน้ำพี่ ไปใส่สบายดีนะ
อ่ะลงกัน ลงฟังนี่เด้อี
สบายด เออไป
ลงฟังนี่เด้อไป
ลงก่อน
แล้วก็ย่างเข้าไปเบิ่งนี่
เออจะนอนลุงต่อมา งามไหม พวกงามงามไหม ไปไซนี่ไปไซนี่ ฮะ ไปไซนี่ เออมีแต่สาวงามงามเว้ย กำลังสิพากันไปเบิ่งแห่เทียนเนาะพี่น้อง ตอนนี้อันนั้นพี่โตกำลังไปจอดรถ เอาพากันย่างไปก่อนสามสาวอย่าป้ามือกันเด้อ ลงกันได้ คันดงบอกว่าอยู่ไสก็คือบ่มีคนถาม ฮะ โอ้ บรรยากาศก็แบบว่า เป็นครึมๆเป็นเงาเงา ถึงสิบ่แดดแห้งแต่ก็แบบว่า แดดมุกเท่าอะนะพี่น้อง โอ้พูนพูน พูน โธ่อีหยัง ฮะ อีหยังอ่ะ ไปทางไหนแหละพี่ต่อเราบอกไปทางไหน พี่พี่มาพี่ตี พี่ ไป เว้าเก่งขนาด <laughs>
ไปยืนยืนยืนตรงนี้
แต่คนงามๆนะ
ทิ้งทิ้ง
อ้าว สวยงามมาก งามนะ บัตรสีประตูบ่ อืม
เขาไม่ขายเหรอ
ว้าว มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มานั่งงามแต่สองคน มานั่งคักแต่ลูก ฮะ ลุกขึ้นแม่สุดสิเปื้อนไม่ไหวลุกขึ้นลุกขึ้น อีดาลุกขึ้นลุกลุกขึ้นสุดสิเปื้อน คือนั่งคักแต่
อ่อนซอนเมืองบัวขาวเฮียดของเก่าโบราณมา ลูกหลานสืบห้อยตามรักษาบ้านสร้างประเพณี เจริญตามคันลองเฮียดสิบสองของสิบสี่ น้องนำประเพณีบุญสมโพธิบุญเข้ากรรม ยามเช้าเราใส่บาตรบุญมหาชาติศีลรธรรม เฮียพระเวทเทศบัดสีนำฟังหมอลำกินขอบคุณสาว เชิญชวนมวลญาติมิต มาเยือนถิ่นเมืองบัวขาว แห่กันอ่อนฟ้อนกองยาวเบิ่งผู้สาวสาว แห่เทียน บุญทลิงเฮา ชายเอ๋ยคันแม่นมาเด้ออายมาอ้อนซ้อนตอนเทียนงามบุญทลิงแดนน้องอยู่ ชายเอ๋ย ชายเอ๋ยมาช่วยกันเชิดชู สมเป็น
เป็นจังได ฮะ เมื่อยบ่ เมื่อยหรือม่วน ฮะ เมื่อยหรือม่วน เอาเว้าดีๆเอามือออกเมื่อยหรือม่วน ม่วน <laughs> ตอนนี้ก็ อยู่ ยังเบิ่งแห่เทียนอยู่พี่น้องแต่โอ้ยแม่น้ำขิงบ่ไหว หนึ่งกระแดดสองก็อูผู้นี่เด้อไอ้คนมันลายเนาะ ปลาดูไปน้อยเดียวเขาก็ตำเนาะพี่น้องเล็กน้อยอันนั้นเพิ่นแนมบ่เห็น อูบกันเลยกับปวดแขนบัดนี้ อาจจะบ่ค่อยได้ ได้คลิปหลายปานใดดอก บ่ได้ถ่ายหลายปานใด คนหลายแฮงเนาะพี่น้อง สองสาม แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ เมื่อยเนาะ หน่อยจูนี่เมื่อยอะอยู่ว่าซั่น บ่ไปไกลเด้อหยานเด้อ
เออเดี๋ยวแม่พาไป คนเก่ง
ที่หนึ่งมั้ง
บ่เก่งแต่ก็บ่สอนแม่เนาะ สอนแม่คือจะบ่เก่ง
มายับมาพี่ลูกยับมาพี่ โอน ยับมาพี่ยับมาพี่ลูกบ่ไก่บ่ไก่ยันรถ มาเด้อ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  มาเด้อบ่ไก่ได้เด้อ โอ้ย มานั่งคัก นะ ลูกก็นั่งคักแต่ ดิ้ง <laughs> ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ตอนนี้ก็ออกมาแล้วพี่น้อง เพลเนาะ สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงพี่น้องเวลานี่ บ่ไหวมันบ่แดดอยู่แต่ว่ามันอ้าวขนาดเนาะ แม่น้ำขิงน้ำเมื่อยสุดอุ้มน้ำคนหน่อยกับพ่อแห้ง บ่ตีเนาะเด็กน้อยมันก็อยากเล่นอยากไปอยากเลาะหานะยืนอยู่นิ่งๆคือเฮาก็บ่เป็น แถมคนก็ได้อีกพี่น้อง จะบาสิพากันออกวันนี้หากินข้าวกินน้ำละ เอะเอะ หากินข้าวกินน้ำ ฮ้อนเมื่อย งามอีหลีพี่น้องเอ้ยอยากมีเวลาแบบ ยืนเบิ่งเบิดมื้อคือสิม่วน มีแต่ภาพงามๆนะ อยู่บ้านเราบ่เคยเห็นดอกแนวนี้ บ่มีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าพี่ต่อก่อนจักก็เป็นว่าเราอยู่ไสเนาะ นายเอ้ยบ่เก็บอันนี้ทันทีแล้วลูก อ่ะ เย็นเนาะอยู่วัดเนาะ
เย็น
จะสิเป็นลมพี่น้องเอ้ย กะม่วนอยู่แต่มันก็เมื่อย <laughs> งามดีแปลกหูแปลกตาบ่ได้เคยเบิ่งจักเทื่อนะ อยู่บ้านเราอยู่ลาวเราบ่มีดอกแนวนี้เนาะ วัดฝั่งไทยพี่น้องใหญ่ กว้าง อยู่ห่มโพ ห่มไม้ งามงาม นั่งพักอยู่นี่ก่อนท่าพี่ต่อ ดาเอ้ยมาพี่แม่เช็ดออกให้ดิ้งดิ้ง
มาพี่ลูกนี่
ดิ้งใช้ไม่เบิ่งเด้มาเบิ่ง ดาดิ้งดิ้งดิ้ง
ลูกนะ